เอ๊ะ
มากลับมากับอยู่กับประธานผู้รูปรอคือกับกับพี่น้องครับเออน้องๆหนูๆคนนี้รับคำแนะนำนะคร
จากผู้ปกครอง
ับอืม
ที่ใช้เครื่องกรองมาลองน้ำกินนะครับ
อืม
เขาตลกหกสาก
<laughs> ตลกสิบแปดมงกุฎตัวนี้มันเป็นตลกหกสากดิ
อ๋อ
ทุกคนหยุดครับ
อืมเอากินซะพอ
ยังอีก
มันอันนี้แหมมัน
มันอะไร
มันเลี้ยงติ
มันอัน
เรียกว่า
อากาศมันร้อน อากาศมันร้อน
คนไม่ใช่หุ่นยนต์
คนเจ๊งมันเนี่ย
ที่ต้องทนตากแดด
นี่
เอ้า
ทั้งวัน
ครับ
ป้าก็ไปท่านได้กินน้ำมู
เมียนอยู่ยายสุอีหลีมันเจ้าแข้งเจ้ากระต่ำข่อยหันเนี่ย
อ๋อข่อยขึ้นมาแท้
เอ้าว่าหันเจ้าเฮ้ยขอสับ
ไม่
เจ้าอยากทับเนาะ
เออ
ก็อยากจะซื้อ
เออว่าหันขึ้นแม่นข่อยสับ
เจ้
หุ่นยนต์สักตัว
อ๋อเรา
เอาไว้ใช้ทำครัว
อหย่างวะ
ใจใจจิต
แล้วแต่เราประตองเนี่ยเออ
เตะ
เว้ยเกี่ยวดอก คนมันจิตตองอยู่แล้ว
เออ
สองครั้งสองเนี่ยสามตาสองอยู่ผู้เดียวเว้ย
ตองปาดว่าคักคักมื่อนี้มาแล้วครับดวงเริ่มมาแล้วครับ
ข่อยนี่มาท่านได้กินน้ำมูมาสองพัน
พ่อใหญ่ดวงจน
ไม่ดวง
เออเพิ่นมาตามหาอันลงลูกยายดวงเมืองในไผอีแกดวงบัดนี้
ไอ้ดวงใส่อีก
พ่อใหญ่ดวง
อันนี้อันนี้บ่หูจักอีหลีนะครับ
เออ บ่ฮู้จักอีหลี
ขอลองเถอะ
ผู้ใดเนาะยายดวงเนาะบัดเนาะ
บ่รู้เฮาไปกินนั่นดูเฮาไปกินนั่น เขามาวังวังอัน
เออคันว่าคันว่าหูกะหูแต่ว่าคันบ่หูกะบ่หูอีหลีต้อง
นั่นนะ
แม่นครับแม่น
ขอโทษเด้อเอฟซี เฮา
บ่รู้จักอีหลีจ้ะลงรูปยายดวงให้เบิ่งแหน่
ยายดวง ยายดวงทางไหนเนาะ
ขอยเลยตอบว่าไผอียายดวงแล้วสินะ
แก๊ก
คันว่าบ่ฮู้บ่ฮู้อีหลี
บ่ฮู้ครับบ่ฮู้
คันว่าฮู้กะว่าฮู้เท่านั้นล่ะ ถามถึงผู้ฮู้ว่าฮู้โลดล่ะ
ถามถึงผู้หูเนาะ
คันถามถึงบ่ผู้บ่ฮู้นี่บ่ฮู้อีหลีมันบ่ฮู้มี
หกหกหก
หกบ่
หกสุกับ
หกสุกปี
ป้าดแกล้งผมมาสองพันเป็นไปแดงเลยท่านได้ใจกินจัก
เค
โอ้ยเอามาหยังซุ่ม
เอาแหละ
บ่มักขอรอแคแลซุ่มนี่
นั่นแหละ มาเห็นฝรั่งกันรู้เอาเนี่ยถิ่มลงต้องอย่างนั้น
หก
สิบสอง
เอา
โอ้สาวลอยไหมคือคัก
เจ้าอันนี้
สิบแปดเกือบสิแข้งอีกแล้วกู
กับว่า เรียบร้อยอีก
เกือบไม่รอดเออเอาซะละเอ้ย
เอาอย่าเพิ่งร้อยเอามาอีกสองร้อย
ตังติ้งตัง
เออวันนี้ยายสมวันนี้
พันพันที่สามมึงดูพี่น้อง
เรียบร้อยแล้ว
นี่ตาย
แล้วสิ
บอพันพันวางหันมันได้ลงกองกลางไงแปดร้อยมันได้เหมือนไป
แล้วแล้วสิบ่ได้เฮ็ดสีเล็บไหมอีหลีติ
ที่ได้มาถึงสโลกบอก
เอฟ ซีเราบอกไปเฮ็ดสีเล็บไหมซะยายอย่ามาซั่น
เออ
ข่อยอยากไปเฮ็ดอยู่แต่มันโดนสามชั่วโมงคุณมันเสียเวลาการเฮ็ดเล่นไพ่ข่อย
เอ อ ธรรมดาล่ะยายเอ้ย
เราคือฮอด เอฟ ซี ตัวมันเรียนโดนไล
อืม
บ่แม่นข่อยคิดฮอดเงิน ขึ้นทำเงิน
ไปคืออยากเสียเงิน
เงื่อนไอประธานบ่เงื่อนไอกูบ่
เงินข่อยแล้วเราเอาไปตั้งหลาย
ไปคืออยากเสียเงินวางสั่นยาย
พี่นี่เอามาสองแสนแล้วเงินยายส่ง
มี
เอ้
ว่าไปอีกละ
แสนสาหัส กับแสนแสบ
พี่น้องคันผู้หญิงมาเล่นไพ่ดูดวงสิจะว่า เพิ่นเฮ็ดอิหยังเอาเพราะว่าเราได้ผัวฝรั่งคักๆยายยายส่ง
กูบ่เปิดเผยเราอ่อย
เพราะว่าเราได้ผัวฝรั่งคักๆเก่า
เก้ากว่าแข้งกว่าขา
หากกูได้ผัวนี่กูเป็นสละอ่อย
เออ
โอ้ my god
แต่
ลอย ลอย
แต่เอาผัวนี่โกงได้ข่อยสิเอาอยู่เอา
เอา
แปดตรวจ
นี่
แก๊กแก๊กแก๊ก
แก๊กแก๊กว่ะแก๊กขิงแก๊กขิงแก๊กขิงแก๊ก
แปดตัว
แปดตัว
โอ้
เอา
เอา
เย้ย
โธ่ สาวลอยมา
เอิ่ม
อืม
แค่นขอนำกินแน่กินหลายผด
แก๊ก
สไลด์ก็หมันแต่ว่ามัน
อืมทางหมานดิ
ข่อยมันกลัว
เอา
เกียดบ่
เจ็ดเรือยอด
อืมเก้าเก้าเจ้า
เข้าเจ้าเจ้า สิบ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 
สิบบ่
อืมกูมีอีตีแล้วบัดนี้
ปั๊บ เกียด
ก็เป็นสั้น อืม
แข้งแม่ผู้ใดแข้ง
สี่ยาย
ว้าว
เนี่ย
ตีเกียรติมาย่าย
สี่แฮป
มีอีตีแล้วนี่
โอ้ติ อีเค
อ้าวมาหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยน้องร้อย
จ้าจ้า
ร้อยจ่าร้อยร้อยคนสวย
น่ะ
สามยาย
ว้าว
ปื
ประธานกออกอีหน่อยๆ
ขึ้นหน่อยลงหน่อยลงจะเนา
๊ด
มีเอ็ดทองสองตัวอยู่ในมือนี่บ่อยากคุย
ะ
โต
ดอก
สามสามโต
แข้งแม่ยาย
ลงไปแม่
แข้งแม่
กูถาเอาไรน้ำประธานประธานสิลงตีมันน้ำกลนครับมึงเด้อ
เอา
อุ้ยเกลียด
เจ้าจะสิหูดแพ้กว่าไรตัวใหญ่อันนี้ เอา
นั่น
นั่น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 
ไผ่ไป
ข่อยว่ากล้าตีไป
เอา
เอียงล่ะ
แต่อีใหญ่แท้อีอุ้ม
อีอุ้มติ
แกไม่รอดแน่
อุ้ยเค เป็นไงเนี่ยอุ้ยเอาซะเนาะเอาซะเนาะเอาซะเนาะ
แดดมันร้อน คนเราไม่ใช่หุ่นยนต์
ก็ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ต้องทนตากแดดทั้งวัน ก็อยากจะซื้อ
แฮป
หุ่นยนต์สักตัว
เท่าไหร่
หกสุกกะปี
เอาไปใช้ตำกลัวไว้กัดคือกับ
เออ
โอ้ย
โอ้
เออไปเลยเออ
แค่ หกแต้ม
เม
ตามบอกประท่าน
เกียรติเต็ม
ได้ส่งมือ
มือ แสดงว่าตอนนี้
เราตกใจแต่ว่าไหว
แสดงว่าตอนนี้หมูเขียวตัน
อหย่างล่ะ
อืมเอากินยากเด้ตอนนี้เห็นบอกมีแต่คนเต็มหน่อย
โอ้มีคนแต้มหน่อย
อืม
ๆอืม
ก็อยากจะซื้อ
หุ่นยนต์จักตัว